สวัสดีครับผมยงยุทธ บุญเหลือรหัสหกหกศูนย์สองหนึ่งเจ็ด ครูประจำชั้นคุณครูตุ๊กตา เป็นพระโสดาบันวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกหกยกระดับจิตเป็นพระสกิทาคามีมรรค หนึ่งมีนาหกหกครับ หลังจากเป็นพระโสดาบันแล้ว ผมเนี่ยการฝึกการปฏิบัติก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมครับนั่นก็คือ ฝึกปฏิบัติแบบไหน ก็ทำแบบนั้น ผมเป็นคนที่ชอบฟังเทปธรรมะ ขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำแล้วก็ ฟังประจำนะครับฟังของ ท่านดอกเตอรโรจน์ ในการประชุมพระริยะเนี่ยไม่ขาด มีอะไรเนี่ยจะกลับไปฟังย้อนหลัง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟังของวันเสาร์ ผมจะติดงานติดอะไร ก็แล้วแต่ผมจะต้องกลับมาฟัง แทบทุกเทปของวันเสาร์ ครับ แล้วก็ในการฝึกอบรมความเป็นครูก็ ฝึกอบรมครบสิบสองคอร์สแล้วก็ยัง ฟังซ้ำอีกครับ เพราะ ในส่วนที่การเป็นพระโสดาบันได้นี้ก็ขอมอบกายถวายชีวิต เพื่อที่จะทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาตอบแทนพระคุณพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หลวงปู่ปาน ดังนั้น ในการฝึกในการปฏิบัติของผมเนี่ย ผมก็ฝึกปฏิบัติเหมือนเดิม แต่ที่เข้มข้นขึ้นคือ ขอทำงานในส่วนที่ เป็นสาธารณประโยชน์ แล้วก็การฝึกการปฏิบัติเนี่ยทุกเช้าผมตื่นตอนไหน ผมก็จะปฏิบัติตอนนั้นตื่นตีห้าทำตีห้าตื่นตีสองทำตีสองตื่นตีสามทำตีสามนั่นก็คือน้อมถวายบุญจับพระพระ แล้วก็ขอขมาพระรัตนตรัยสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน แล้วก็ ขอพระเมตตาขอพระบารมีช่วง ที่ยังเป็นพระโสดาบันอยู่นั้น มีอาการปิติร้องไห้แทบทุกวันนะครับ ในการปิติ แล้วก็ ในการฝึกในการปฏิบัติของผม เน้นในการ จับพระพระเป็นหลักแล้วก็ พิจารณาในเรื่องของศีลกรรมบทสิบ ขาดตกบกพร่องครบถ้วนไหม แล้วก็มาพิจารณา ร่างกายโดยการฟังเทปในการยกระดับจิตเป็นพระสกิทาคามีขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำแล้วก็พิจารณาตามทุกวันครับ หลังจากนั้นในการไปทำงานก็จับภาพพระพร้อม ขอพระเมตตาขอพระบารมีเพราะเจ้ากรรมนายเวรผมเยอะมากครับเพราะว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ คือศีลเนี่ยไม่เคยคบกันสักคนแล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดเรื่องอรรถเรื่องธรรมได้ เพราะส่วนมากเขาจะปรามาสกัน พระรัตนตรัยก็เลยไม่พูดพูดแต่เรื่องการงานไป ครับเราก็จะอยู่กับจับพระพระเป็นหลัก หลังจากที่เราเห็นทุกข์แล้วในเรื่องการงานก็ดีร่างกายก็ดีเราก็พิจารณาตาม เทปของหลวงพ่อไปแล้วก็จับภาพพระไปเหมือนพระองค์ท่านอยู่กับเรา เป็นหลัก หลังจากพอประกาศเป็นพระสกิทาคามีมรรคแล้ว นะครับอารมณ์ก็เปลี่ยนไปครับคือรับรู้ได้นั่นก็คือ ความรักเนี่ยความรักในกามคุณเนี่ยเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับ ครับ แล้วก็ส่วนความโลภตรงนี้ลดเห็นได้ชัดเราก็จะเห็นว่าเราไม่ช้าก็ต้องตายแล้ว ไม่เอาอะไรมากมีแค่นี้ก็พอละส่วนเรื่องความโกรธ ระงับไปได้เลยครับเรารู้สึกจะโกรธเขาไปทำไมไม่ช้าเราก็ต้องตาย ไอ้ร่างกายเนี่ยถ้าไม่มีร่างกายเขาก็คงไม่ด่าไม่ว่าว่าเรา ตายเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ไม่หลงแล้วเราจะอยู่กับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่กับพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ จิตเราก็ขอพระเมตตาพระบารมีอยู่กับพระองค์ท่านทุกขณะจิตครับ แล้วก็ไฮไลท์นั่นก็คือว่าการฝึกการปฏิบัติ เนี่ย ตั้งแต่ผมเข้าฝึกปฏิบัติมาไม่เคยเสียเงินเสียทองแม้แต่บาทเดียวครับขอบคุณครับ